สวัสดีค่ะ พี่น้องคะอยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลหรือว่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้เฮากะ มีข่าวดีมาบอกค่ะจะมี roommate แล้วนะคะ จะมี น้องเพลงนะคะก็จะมาอยู่ห้องเดียวกันกับหมีมื้อนี้ก็เลยเก็บเมียนห้องนะคะ อันเพื่อที่จะเตรียมต้อนรับน้องนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ คนละฝั่ง บ่ได้แคบด้วยพี่น้อง ได้อยู่สอง ทางนี้ก็คือกัน อันนี้เสื้อผ้าที่ เป็นชุดล่ำเป็นชุดอย่างสี่ก็จะขนลงไปไว้ออฟฟิศนะคะ ไปไว้หมองเฮ็ดงานนะคะ ความกว้างก็ประมาณกัน แล้วก็มีตู้ขัน <laughs> นะคะ ประมาณเดียวกันห้าวผ้ากะใส่นำกันนะคะ พี่พรอัน เฮ็ดไว้ให้น้อง ใส่น้ำนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็เป็นถุงชุดที่กันกสิขนลงไปไว้ออฟฟิศที่กันนะคะ แล้วก็ ลังสุด ของอุปกรณ์ที่แบบว่าเป็นชุดเก่า ที่บ่ได้ใส่แล้วนะคะ คือบางที่ก็ได้ใส่อยู่คน บางที่ก็ลื้อมาใส่นะคะ แล้วก็เลยอัน เก็บลงลังไว้แล้ว แล้วจังสิให้พี่พรมาขนเมื่อนะคะ บางส่วนก็ขนเมื่อนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องเฮารอน้องมานะคะ ได้ยินเห็นบอร์ดโพสต์ว่าน้องมาฮอดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะคุยกันอยู่นะคะ มาฮอดแล้วนะคะ ลูกสาว <laughs> สวัสดีค่ะ น้องเพลงแล้วก็คุณแม่นะคะ น้องสาวเพิ่นอันนี้บอร์ดมาส่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกอันคุณยายเพิ่นมาส่ง <laughs> มาเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าหลานหนึ่งคือน้ำหลานก็ มาเบิ่ง มาส่งกันเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งหมองซ้อม
ฝากพี่หมีนะคะ ฝากน้องเพลงไปกับพี่หมี
ค่ะ ลูกสาวอันคนที่สองบ่อันคนแรกน้องไม้บ่
เห็นบ่ยากพี่ไม้เด้อบ่ได้ บ่เล่นพี่น้องบ่เล่นบ่ง่ายเบิดอยู่ อันใดอันบ่ยากก็สิพี่หมีเราก็สิปามเอาดอก
ค่ะบ่ปากได้แม่แนมตายไม้สิแนมใส่สายตาเนี่ยแม่เลย <laughs> ไม้สิแม่
แต่ว่าทุกคนอยู่นี่ก็ถือว่า ทุกคนก็ต้องรุ่นนี้ถือว่าบอกง่ายอยู่ไม่มีผู้ใดบอกยากจักคน
แม่นอยู่เป็นครอบครัวเนาะ
ใช่
มันเว้าอันใดก็พ่อบอกพ่อสอนกันอยู่เด็กน้อย
ฟังความอยู่ ได้อยู่
แดนเซอร์ก็สิใหญ่เด้สิว่าเอาสิเอาอีโจมาไปกับเมลี่กับนิวตันเพราะว่าอยู่กับเอิญกับการเนาะมันก็เลย
อ๋อตอนนี้ อันโจอยู่ก็
เพิ่นกำลังหยับแมนค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเอาอัน
ผมสั้น
ผู้สาวผมสั้น
อ๋อ ผมสั่นไม่รู้ว่าผมสั่น
เนี่ยนะคะคุณพ่อเพิ่นกำลังขนของมาให้
ก็จะมี ห้องพี่หมีก็จะมีคู่แล้วนะคะปกติก็โดดเดี่ยวเดียวดายพี่พ่อแล้วก็โดนๆเทื่อแล้วจะไหนมา
ค่ะ <laughs>
แต่ที่นี่ก็สิมีน้องเพลงแล้วพอดีเพิ่นสายหมอลำคือกัน
ค่ะ
ว่างๆพี่น้องเพิ่นก็สิไลฟ์สดร้องเพลงสู่จะฟังได้บัดนี้
<laughs> มีหมู่แล้ว
อยู่นำกันแล้วหรือสิมีหมู่อั่นชวนกันกินหมูกระทะ
<laughs> โอ้ยมื้อใดก็เด็กน้อย พี่หมีมาหมูกระทะต่างเอิ้นกันนะคะ ก็เลยว่าแสดงว่าคันเฮามากินหมูกระทะเฮาอยู่นำกันได้อยู่เลยว่า
บ่กินบ่ได้หอมห่วยๆเด้
บ่กินบ่ได้หอม <laughs> บ่แบบค่ะมันกินบ่เบื่อแหมค่ะแบบมีกินได้ตลอดสินะบ่แม่นว่า
กินได้ตลอดอีหลี
หมูกระทะอีกแล้วบ่อิหยังสินะไม่มีค่ะ มีแต่ว่า โอเคมาเลยจังซี่นะกินก็กินจังซี่นะพากันมัก
อาหารหลักบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ
แม่นค่ะ
ก็สิมีหม้อกระทะแต่ละห้องแต่ละห้องแม่นบ่
แม่นค่ะ
หม้อปิ้งย่าง
มี
แบบเสียบปลั๊ก
จ้ะ นี่นะเบิ่งน้องขนของเข้าห้องนะคะบอสก็มาส่งน้อง ฝั่งนี้ นะคะ กว้าง ก็สิค่อยๆจัดไปเดี๋ยวพี่น้องเจ้านายกับเขาที่เขาทางนะคะ
เครื่องแต่งหน้าเอาไว้นี่ก็ได้
เดี๋ยวเจ้านายมันก็ลายเองดอก <laughs> เดี๋ยวเจ้านายก็ลายเองดอกแม่ <laughs> ของนั้น <laughs> เจ้านายของนั้นรองเท้าอีหยังมีก็จะได้ขนลงไปข้างล่างคือกันนะคะ บางส่วนก็ขนเมื่อ ว่ามันเป็นชุดที่
บ่ได้ล่ะลูก
อันที่เฮาบ่ใส่แล้วจังซี่นะ ยินดีต้องต้อนรับน้องเพลงนะคะ โอ้ แม่ต่อยขนที่นอนหมอนมุงมาให้แล้ว
คิตตี้พร้อม
ลายคิตตี้น่ารักมากนะคะ
กับลูกก็จะนอนกอดกันมื้อแลงแม่ไว้ได้หันเลยค่ะ ผ้าห่มมีไหมคะมีอยู่ค่ะ
ได้อยู่
ถ้าไม่น่าลีตาผู้ห่มเนาเพิ่นมักหลาย ตอนนี้เริ่ม
นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชมพูชมพูค่ะ
ช่วงนึงบ่ยอมออกเดี๋ยวนี้เริ่มออก
เอาลังไว้ทางนี้ก็คือเอาวางโต๊ะเครื่องแป้งก่อนแบบว่า อ๋อหนูเอาลังมาเรียงไว้ทางนี้ก็ได้ถ้าอันนี้นะว่าน้องจะวางอันโต๊ะอันนั้นก็วางน้ำกันก็แม่นั่นล่ะวางข้างเทิงแปะเครื่องแป้งเครื่องแต่งหน้านะ
ตอนนี้มีเดือนละ 10กว่าค่ะ
วาง เดี๋ยวเอาน้องไปวาง